Hello, dear student. Okay, hello, secondary two. We are going to study unit eight. The topic, what's the matter? Okay, are you ready to learn? First, everyone, you have to know the vocabulary. โอเค ลำดับแรกนะคะ เรามารู้เกี่ยวกับคำศัพท์ก่อนนะคะนักเรียน โอเค First, fever. Fever. โอเค fever translate into Thai is เป็นไข้นะคะ อันนี้คืออาการเจ็บป่วยนะคะ โอเค next, cold. Cold translate into Thai is เป็นไข้หวัดนะคะ เป็นหวัด มีใครเคยเป็นไหมคะ เนาะ นักเรียนหลายคนอาจจะเคยเป็นนะคะ คำศัพท์ต่อไปนะคะ Headache. Headache translate into Thai is ปวดศีรษะหรือว่าปวดหัวนั่นเองนะคะ โอเค next toothache. Toothache translate into Thai is ปวดฟันนะคะ มีใครเคยเป็นไหมคะ ปวดฟัน เนาะ นักเรียนหลายคนอาจจะเคยเป็นคุณครูก็เคยเป็นเช่นกันนะคะ อาการปวดฟันนั่นเองนะคะ โอเค next stomach ache. Stomach ache translate into Thai is ปวดท้องเนาะมสองเป็นบ่อยใช่ไหมลูก เพราะเราไม่ชอบเป็นอะไร ไม่ชอบทานข้าวเช้ามาใช่ไหมคะ พอมาเรียนปุ๊บครูขาหนูปวดท้องใช่ไหมคะ ถ้าเราปวดท้องนะคะ เราสามารถบอกคุณครูได้ว่า stomach ache. Stomach ache. Okay, next sore throat. Sore throat translate into Thai is เจ็บคอนะคะ เจ็บคอนะคะในภาษาไทย Okay, next back ache. Back ache translate into Thai is ปวดหลังนะคะ เราจะมีอาการปวดหลังเมื่อไหร่คะนักเรียน เออ เมื่อเราไปยกของหนักใช่ไหมคะ เราก็จะมีอาการปวดหลังนั่นเองเนาะ แต่เรายังวัยรุ่นอยู่เนาะ เรายกอะไรเราไม่ค่อยปวดหลังนะคะ ไม่ใช่คนแก่นะคะ เรายังเป็นวัยรุ่นนะคะ โอเค next cough. Cough translate into Thai is ไอ นะคะ ก็คือไอ มีใครเคยไอไหมคะ ทุกคนเคยไอเนาะ ไม่ใช่ I love you นะลูก ไอคอก ไอแคกเนี่ย ไอ เนี่ย คืออาการไอ นั่นเองนะคะ อ่า Next ear ache ear ache translate into Thai is ปวดหูนะคะ อาการปวดหูนะคะ หลายคนอาจจะเคยเป็นนะคะ อันนี้เป็นอาการเจ็บป่วยนั่นเอง โอเค เมื่อเราเรียนรู้คำศัพท์นะคะ เกี่ยวกับอาการเจ็บป่วยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะเรียนรู้เกี่ยวกับ grammar grammar in Thai is ไวยากรณ์นะคะ ซึ่งไวยากรณ์ที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ จะเกี่ยวกับเรื่องของการบอกเกี่ยวกับอาการเจ็บป่วยเนาะ หลายคนอาจจะเคยเจ็บป่วยนะคะ หรือว่าเพื่อนๆเราผู้ปกครองเราอาจจะเกิดเคยมีอาการเจ็บป่วยนะคะ ทีนี้ในการบอกอาการเจ็บป่วยนะคะ เราสามารถบอกได้อย่างไร ทีนี้เรามาดูหลักไวยากรณ์นะคะ ซึ่งในการบอกอาการเจ็บป่วยนั้นนะคะ เริ่มต้นเลยนะคะ เริ่มต้นเวลาที่เราจะบอก เราต้องเริ่มต้นด้วยประธานของประโยค ถูกต้องไหมคะ เมื่อเวลาที่เราจะเล่านะคะ เล่าอาการเจ็บป่วย หรือบอกประโยคเกี่ยวกับอาการเจ็บป่วย เราจะเริ่มต้นด้วยประธาน ซึ่งประธานในที่นี้เราอาจจะใช้คำสรรพนามก็ได้ หรือเป็นชื่อคนที่เป็น proper noun เป็นชื่อเฉพาะก็ได้ โอเคนะคะอ่าจากนั้นเริ่มต้นด้วยประธานแล้วนะคะเริ่มต้นด้วยประธาน จากนั้นเราจะตามด้วย verb to have นะคะ ซึ่ง verb to have ก็จะมีทั้ง have และ has เนาะ จะใช้ตัวใดนั้นเราต้องดูที่ประธาน หลังจาก verb to have นะคะ ตามด้วยคำนาม ก็คือ nouns nouns คือคำนาม ซึ่งคำนามในที่นี้ก็คืออาการเจ็บป่วยอยู่ในหมวดของคำนามนั่นเองนะคะะทีนี้เรามาเริ่มต้นค่ะ เริ่มต้นด้วยประธานนะคะ ประธานเราอาจจะใช้คำสรรพนาม I you we หรือ they นะคะ เราอาจจะใช้ I you we หรือ they นะคะ ถ้าเราแต่งประโยคนะคะ หรือเล่าอาการเจ็บป่วยเริ่มต้นด้วย I you we หรือ they หรือคนที่มากกว่าหนึ่งคน ก็คืออยู่ในรูปของพหูพจน์นะคะ สวัสดีค่ะผอ. สต็อปตรงไหน?